สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มาก็ มาเชียงใหม่ตรงเสาร์วันตรงวันอาทิตย์นะคะ ก็มีถนนคนเดินค่ะ อยู่ข้างๆโรงแรมนะคะ พักนี่ค่ะ มนตรีโฮเทลนะคะ หน้าประตูท่าแพเลย หน้าประตูท่าแพนี่นะคะ กำลังมีกิจกรรมกัน ที่ท่าแพนะคะ โอ้น่ารักมากเลยดูค่ะ น่ารัก คนเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะทุกคน จะบอกให้ เสื้อผ้าน่ารัก ชอบตัวนี้ค่ะทุกคน ชอบชุดนั้นค่ะ ชอบเสื้อตัวนั้น สวย สวยกระโปรงก็สวย มีแต่ที่ นั่งกินนั่งเที่ยวนะคะทุกคน สวย ว่าลายนี้สวยจังเลย นี่ ลายนี้สวยมาก บาง บางเบาสวย สวยสวยสวย
ไปเดินก่อน
สองข้างทางนะคะ เต็มไปด้วยของกินของใช้เสื้อผ้า นะคะแตงทำแบบนี้แก้ว 35 บาทค่ะทุกคน สุดยอด ก้อยก็จะไม่ขนซื้อไปให้หลานละ เสื้อผ้าเด็ก ไม่รู้ว่า ซื้อไปได้ใส่หรือเปล่า ไม่เห็น ก็สวยนะคะทุกคน คนเยอะค่ะ คนเยอะ ตอนนี้มันยังไม่นั่นนะคะทุกคน ยังไม่เย็นพอ ยังไม่เย็นพอค่ะ มีทุกซอกทุกซอยนะคะ ในวัดก็เต็มไปหมดเลยค่ะ ทุกคน นี่ถ้าเข้าไปเครื่องดื่ม เข้าไปซอยนี้ เต็มไปหมดเลยค่ะ ก็มีเขียง อยากได้กางเกงไปใส่หน้าร้อนสักตัวเหมือนกันค่ะทุกคน เกงช้างเบาๆ แบบสบายๆ ในวัดก็เต็มนะคะ วัดพระสิงห์ ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเอี้ยม สวยๆ น่ารักนะคะ เป็นเอี้ยม สวยๆ กล้วย มะพร้าว สตรอเบอรี่ เดินในวัดค่ะทุกคน ค่ะ มะม่วงน่ากินมากเลย ว้าว สุดยอด ไปเดินในวัดก่อนค่ะ ส่วนมากในนี้ก็เป็นของกินของใช้ มีโต๊ะด้วย เห็นไหมคะ พี่ๆ เพื่อนๆ แต่ค่อยกินข้าวมาแล้ว กินผัดพริกแกงเผ็ดกุ้ง แล้วก็อีกจานหนึ่งก็คือ เขาเรียกอะไรอะ ผัดไอ้นี่ ผัดไทยกุ้งสด โอ้โห หอมมากเลยอะ ว้าว พูละ 100 กว่า เอ๊ะ ทุเรียนอะไรอะ หมอนทองเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ถั่ว
เหรอ โอ้ my god ภูตะมุตะมิน่ารัก นี่นะคะ เอาข้าวเหนียวก็ได้ ผลไม้มีหลายอย่างให้เลือกค่ะ โอ้ย ของกินมากมายค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ มีโต๊ะให้กิน อันนี้เป็นอะไร ซูชิ นี่ค่ะ น่าทานมากเลย น่าทานทุกอย่างเลย นี่ซี่โครงหมู ไส้อั่ว หมดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็นั่งกินได้นะคะ มีโต๊ะ อันนี้ในวัดนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ วัดหมื่นล้านนะคะ
แล้วหนูเอาไปบ้วนเอาไว้ข้าง
วัดหมื่นล้าน
เดี๋ยวขออันนี้ก่อน
นี่มีโต๊ะ มีโต๊ะให้นักท่องเที่ยวนั่งรับประทานอาหาร เห็นส้มตำแล้วก็น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย ปากคน คนก็มาชิมของอร่อย โอ้ย นี่เป็ดค่ะ เป็ด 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 อันนี้ก็กุ้งย่างหมึกย่างนะคะ โอ้ย เห็นแล้วอยาก ก็จะมีข้าวซอยไปด้วยหรือเปล่าคะนี่ทุกคน นี่ค่ะ สาธุ สาธุ นี่ถึงตรงนี้นะคะทุกคน สาธุ โอ้ อยากได้มะพร้าวสักลูก โอ้ ในนี้ก็มีโต๊ะนั่งทานนะคะทุกคน มีกุ้งย่าง ว้าว มีหอยด้วย หอยนางรมค่ะทุกคน โอ้ย เห็ดย่าง ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ เห็ด หมึกย่าง นี่ค่ะ โอ้ย น่ากินทุกอย่างเลยพี่ๆเพื่อนๆ กินข้าวไม่อิ่ม กินข้าวไม่อิ่มมากเลยค่ะ ดูค่ะ สวยงาม อันนี้ยังไม่ได้ครึ่งนะคะทุกคน ยังเดินไม่ได้ครึ่งนะ มันเยอะจริงค่ะ เยอะจริง แต่เดินไปเดินมา อยากกินมะพร้าว นี่ค่ะ น่าทานมาก ไข่นกกระทา เสียบไม้ ทุเรียน ทุเรียนแพงมาก พูไม่ถึงกำปั้นนะคะ 100 กว่าบาท แพงมาก แต่หอม 40 หอยทอด ผัดไทย ไม่แพงนะคะทุกคน ไม่แพงนะ ให้คุณตาสัก 20 คุณตาตานะคะ มาสีซอเพราะๆ ให้ฟัง สวยไหมคะทุกคน จะเอาอยู่นะ กระโปรงกับกางเกง ใส่ชิวๆ สวย สวัสดีค่ะ เสื้อสวย ยาวมากค่ะทุกคน นี่วัดหนึ่งนะคะ อันนี้วัดหมื่นล้านนะคะ วัดข้างหน้านี่วัดอะไรเนาะ โอ้ย ของกินของใช้เยอะแยะ โอ้ย กล้วยหอมค่ะ
ประกาศจากกองอำนวยการ
กล้วยหอมลูกใหญ่
จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
บักทัน บักทัน
จังหวัดเชียงใหม่ ประจำวันอาทิตย์ที่ 18 เดือน
ลูกใหญ่มาก
เอาเกิ่งโลก็ปอกะ
อันนี้ก็ 30 นะกะ
อุดหนุนไป
เป็นสัปดาห์ที่ 3 ของ
นี่นะคะทุกคน
พุทธศักราช 2569 แล้วนะครับ
คนล้นหลามนะคะทุกคน
สวัสดีผู้ประกอบการค้าทุกท่านนะครับ ผู้ประกอบการค้าถนนคนเดินวันอาทิตย์จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่โซน 1 ถึงโซนที่ 6 เลยนะครับ ผู้ประกอบการค้าในถนนคนเดินวันอาทิตย์ในจำนวนผู้ประกอบการค้าโซน 2,700 กว่าเจ้านะครับ มีสินค้าให้เลือกซื้อมากมาย
นี่ค่ะ กางเกง ขึ้นไม่นานค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆ เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ดูค่ะ คนข้างหน้าเยอะมากเลย
ทั้งหมดอยู่ทั้งหมด 6 สัปดาห์ด้วยกัน
Thank you to everyone for watching. Thank you so much. ขอให้พี่ๆ เพื่อนๆ มีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ
ในฐานะพ่อค้าแม่ค้าทุกคนครับ